เอาเป็นนิทานคติสอนใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ยุคนี้สมัยนี้เปิ้นว่าสมัยหัวดำออกก่อนหัวดอนสิได้อยู่น้ำหลัง เอานิทานเรื่องใดแม่ เอานิทานเรื่องก่องข้าวน้อยฆ่าแม่อยู่จังหวัดยโสธรใกล้ๆบ้านเมืองเฮานี่ล่ะน้อแม่น้อเพิ่นจังว่าโมโหนี่พาโตตกต่ำบักท่องทำสัวซาได้หลงฆ่าแม่โต เพื่อให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เฮาได้ตระหนักว่าลูกบ่ดีฆ่าพ่อฆ่าแม่เป็นจังใด เพิ่นจังกล่าวไว้ว่าเกิดเป็นคนมาแล้วทำความดีเมื่อใดเหมือนได้แก้วใจผ่องแผ้วเบิกบานสมานสีเป็นสุขแท้เมื่อเราสร้างคุณความดีชั่วชีวีให้ตั้งมั่นนิรันดรค่ะฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เฮาได้ฟังจักเรื่องนึงก็แล้วกันเนาะค่ะ เอาอานี่อานี่จ้าตามเรื่องนิทานเดิมพื้นเก่าเป็นนิทานแต่เขาแต่เขาคนเบาบ่ถอยเรื่องถาดกองเขาน้อยเขาน้อยตั้งอยู่ยโสธรลำเป็นก่อนนิทานนิทานสู่คนจำไว้ไปสนใจ ยังพอยังพอยโสธรฝ่ายอนอนุสรณ์ถ้าตั้งถ้าตั้งยังมั่นอยู่ดีสายอุบลยโสธรบอกสี่ทางผ่านไปมาอยู่ทงหน้าทางเหนือทางเหนือสู่คนเห็นพ่อหรือสิงอไปเล่นไปเล่นชมดูหาง่ายมีลูกศรและไป และไปไปชมเล่นอ่านเอาสายอุบลยโสธรนั่นเจ้าประมาณครึ่งกิโลเมตรไปเบิ่งห้อยบักท่องเห็ด ท่องเห็ดขามันดาไทยพ่อเป็นแนวเขียนไว้เตือนใจคนถอยมีกองเขาน้อแม่นน้อยน้อยน้อยห้อยแขนห้อยอยู่ไปคนสัวหายขาแม่โตเองบ่ได้เก่งกำเวนกำเวนเราลืมคุณเขา บักท้องหิวยังเขาสั่งแห้งเทิงเขียดเขียดว่าแม่แจมเจ้าเอาเขาไปส่งสวย นี่ละพอ ให้ฟังเอาไว้ด้วยไปเว้าสู่ลาเลนธาตุนี่เป็นอุทาหรณ์ก่อนคนหลายรุ่นเพิ่นได้ปุ่นแปลงไว้นุ่มนานการแก่ คุณแม่เอ๋ย ธาตุบักท่องขาแม่เป็นนิทานลึกล้ำคำเว้ากันเพิ่นสอนเพื่อเป็นภาพสะท้อนพ่อยพรเบาหนักลูกบ่จากคุณโน คุณโน แม่โตกันพอดี เพิ่นว่าโมโหนี่มันมาโตตกต่ำบักท้องทำสัวซา ได้ลงขาแม่โต ข้าแล้วจังอาโอสำนึกในบุญกรรมจังได้ทำกลางหน้าภาคมันดาไทยไผสนใจในท่านคำกติทำนอลำตา เพิ่นว่าขาบิดาเพิ่นว่าขามารดาบ่เห็นหน้าพระเจ้าองค์ลำกันโนธรรมตกหน้ารกอีกซ้ำหน่วยสีนอโลกันเป็นอนันตาริยะอ่านแปลทั้งหาคือบักทั้งมันขามันดาบ่พ้นง่ายตกลงสู่อบายตกลงไปสู่พื้นโอ้ยไฟสิไหม แม่ลาหน่วยตา หนอทองหนอ โอ้ยหนอ ลันนาม ยโสธรนั้นเป็นเมืองเก่าแก่ เมืองลูกข้าแม่อยู่กลางทุ่งนา ประวัติศาสตร์หลายปีมีมาเชิญไปทัศนา ศึกษาลองดู ความหิวทำให้คนเป็นเหตุใจร้ายกว่าเปรตอยากร้ายพญามาร อุตส่าห์พูดจาอ่อนหวานบักทองไม่ต้องการฟังคำอ่อนวอน มามาตอนมากินแม่ว่ามามาตอนมากินแม่ว่าบ่ท่านสวยดอกลาดอกลามาแม่แม่มาให้มากินก่อนลาก่อนลาลูกแม่คำแพงเจ้าหิวแหงบ่คำบ่คำจังได้ทำใจให้แม่กะหลายแนวยุงแนวยุงหมูหมาเป็ดไก่ทั้งขี้ไฟนอแม่นหมอเขา หมอเขาทั้งมอนพองมอนลงเงินแล้วแม่กระจอนเฝ้าแลนปนกันทั้งหันทั้งลิ้วบาไพ่หลังหิวย่านลูกหิวยังเขายังเขากะนิ่งน้ำลูกแม่โตกันแท้นอแม่นฟองลมฟองลมตีนซ้ำกำเขียวแม่เฝ้าลัดเล่งเลี้ยวเล่งเลี้ยวย่านลูกแนมทาง ตะวันพังพอสวยโอดแห้งนอใจหาย อธิบายมันแจ้งในนิทานอาจารย์แต่งคุณแม่เอ๋ย ล่ำแสดงต่อเรื่องให้มันเข้าขันบอนขัน แม่มาหอดแล้วนั่นเอิ่นใส่ลูกไปว่า ท้องเอ้ย บักลา มาลูกมาปลดไถ ให้ผูกควายนอเอาไว้ ตะวันสายสามโมงแล้วให้มาเศร้ากินข้าวก่อน ลูกคำเอ้ยแม่กะวอนวอนเอิญทั้งห้องขันยังไป นั่งเศร้าพักคงไม่ไก่บอนบอกท้องไถ นั่งลงไขแนวกินฟองเหลียวทางอื่น ว่ามาเถินมาเถิน ให้มาเศร้ากินข้าวก่อน ท้องเอ้ยท้องแหงตืมแหงเต้นใจห่อน อยู่บ่ถอย ขั้วไปได้แอกน้อยยางเลงเข้ามาหาแม่ว่าเศร้าเศร้านา กล่าววอนนอกขอไว้ ตาวันสายเว้นตึงมึงมาหยังบักท้องว่า กองเขามึงเอามา กองกะกองหน่อยหน่อยกูกินได้บ่อิ่มพุง แม่ก็เลยว่าท้องเอ้ย กองเข่ากองหน่อยหน่อยตอนแตนมันแน่นในตัวละละ กินลงไปพอมีเอง ไอ้สวงเบาบรรเทา แม่สิเมื่อเอาให้ขั้นท้องลูกบ่อิ่มท้องแหงตืมแหงตินใจหายอยู่บ่ถอย ขั้วไปได้แอกหน่อยยางเลงเข้ามาหาแม่ว่าเศร้าเศร้านะ กล่าววอนนกขอไว้ เห็นลูกชายใจหายยายชะลานางคุกเขา ยกบุญคุณ ขึ้นเว้าบักท้องเจ้ากะบอฟัง ก้าวมาตั้งแต่ครั้งแม่ต้องใหญ่แม่ถือผ้า พอตายป่าเป็นกำพ้อย แม่อยู่ไฟได้สามมือ ลูกแม่เอ๋ยตั้งแต่ถือผ้าเจ้า ก็เต็มที่แม่หนักหน่วง โอ้ยแม่นี่ห่วงหักเจ้าได้กินข้าวขันบายเกลือ แม่ถนอมกอมเกลือสินจี โน ปลาเผาลูกคำเอ๋ย ท้องบ่เอาหูฟังแห่งเติมความนอใจหาย พ่อปานไฟควันกุ้มมีคนเอาฝอยใส่ ยกบุญคุณแนวใดกะพ่อซ้ำบ่อ่างบักท้องขาขันอย่างเดียว บักท้องเหลียวดูหนาส่วนมันดาขอไว้ก่อน เอาแอกหน่อยตีงอนแม่เลยสักดันดันมาตายซ้ำ อยู่ตรงหน้ามาตายจอย แม่ละบ่คืนหนอยายนอ โอ้ยนาโอ้ยนอ นอยาย นอ นิทานกองขอหน่อยค่ะเมฝากเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้พิจารณาว่าความโมโหนี่เหตุใดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นเยาวชนคนรุ่นใหม่เฮาฟังไว้เก็บไว้เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้บูชาคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วกันเด้อค่ะ เอาล่ะนอซ้ำพ่อป่านนี้เอาล่ะนอซ้ำพ่อป่านนี้ตีบทหน้าขั้นมีมาก่อนไม่ตีบทหน้าขั้นมีมาก่อนไม่โซฟาว่าแล้วสิลงไว้หนึ่งก่อนเสน่ห์เคควรแค้นส่วนทางใหม่บ่ไหล นา